สวัสดีค่ะทุกคนมาดามเม้าท์และพี่ตั้มค่ะ
ครับครับ
และนี่คือคลิปรีวิว เจ็ด กันแดดแบรนด์ไทยตัวไหนน่าซื้อจ้ะ ก็จะทำ test ให้โดยใช้แถบทดสอบรังสี ยู วี ตัวนี้ ถ้าดูจบคลิปแล้วจะไม่เหลือคำถามอีกเลยนะจ๊ะ ตามต้นคลิปเลยทุกคนก็คือคลิปนี้จะเป็นคลิปรีวิวกันแดดแบรนด์ไทยใช่ปะซึ่งกันแดดแบรนด์ไทยบางตัวเจ๊ก็ใช้มาพักในใหญ่แล้วไม่เคยทำรีวิวจริงจังสักทีก็เอามารวมกัน
อืม
แต่กลัวมันจะเยอะจะยาวไปคลิปนี้ตัดมาแค่เจ็ดตัวพอนะจ๊ะก็อย่างที่เห็นอยู่บนมือนี้เลยนะคะทุกคนและที่เห็นพี่ตั้มมานั่งอยู่ด้วยเพราะว่าด้วยความที่คลิปนี้เป็นคลิปรีวิวกันแดดเจ๊ก็เลยอยากให้เห็นทั้งสองสภาพผิวผิวแห้งและผิวมัน
ก็คือจะได้ให้ทุกคนไปตัดสินใจได้ว่าเอ้ยเราเหมาะกับเขาหรือเปล่า
อืม นั่นแหละค่ะทุกคนคะคลิปนี้จะยาวหน่อยแต่พูดเลยว่าถ้าดูจบคลิปแล้วจะไม่เหลือคำถามอีกเลยนะจ๊ะไปเข้าสู่ช่วงแรกก็คือทำความรู้จักน้องๆพร้อมคำเคลมกันเลยจ้า ด็อกเตอร์ Tony Premium Sun Protector เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สี่บวกจากทุกคนกันแดดตัวนี้เป็นกันแดดของ ด็อกเตอร์ Tony คลินิกที่เจ๊ไปดูแลผิวทำหัตถการอยู่ทุกๆปีนะคะทุกคนคะแล้วลองใช้แล้วรู้สึกว่าเออมันโอเคมากๆก็เลยเอามาร่วมทดสอบด้วยนะคะทุกคนกันแดดตัวนี้เป็นกันแดดที่ใส่ฟิลเตอร์กันแดดมาเก้าชนิดประกอบด้วยฟิลเตอร์กันแดดที่ดูดซับรังสี ยู วี เจ็ดชนิดแล้วก็ฟิลเตอร์กันแดดที่สะท้อนแสง ยู วี อีกสองชนิดนะคะฉะนั้นคำเคลมของเขาก็คือเขาเคลมว่าเป็นกันแดดที่ป้องกันผิวจากรังสี ยู วี ได้เต็มประสิทธิภาพเป็นกันแดดที่ปกป้องผิวจากแสง blue light พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วก็ในส่วนของเรื่องการระคายเคืองกับผิวเนี่ยเขาเคลมมาว่าเขาปราศจากสารที่อาจจะก่อให้เกิดการระคายเคืองกับผิวเก้าประการเลยนะคะทุกคนตัวนี้เป็นกันแดดที่ไม่มีสีพอทาลงไปแล้วเนี่ยเกลี่ยง่ายแล้วก็ไม่ทำให้ผิวเปลี่ยนสีนะจ๊ะพอเซ็ตตัวปุ๊บมันจะมีความหนึบบนผิวเล็กน้อยแล้วก็ไม่แสบตาระหว่างวันจ้ะ Skin two Daily Essential Watery Sun Gel เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สี่บวกตัวนี้เป็นครีมกันแดดที่เนื้อเบาเลยอะแล้วก็ช่วยบำรุงผิวด้วยมีความหนึบหนึบนิดหน่อยนะคะผิวมันก็ยังใช้ได้เจ๊ว่าแล้วก็กันน้ำสี่สิบนาทีนะจ๊ะอันนี้เคลมได้ว่าสำหรับทุกสภาพผิวใช้ได้เจ๊ว่าเนื้อบางเบาไม่มีสีซึมไวแล้วก็มีความหนึบผิวแบบนิดนึงเล็กน้อยเท่านั้นนะจ๊ะส่วนผสมหลักๆของเขาก็จะมีพวก Centella Green Tea ที่ช่วยในเรื่องของยับยั้งแบคทีเรียของสิวแล้วก็ช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยด้วยนะคะทุกคนแล้วก็มีสารบำรุงต่างๆใส่เข้ามาด้วยช่วยลดริ้วรอยช่วยลดความมันส่วนเกินใดๆนะคะทุกคนไม่มีน้ำหอมแอลกอฮอล์น้ำมันสารกันเสียแล้วก็ไม่มีซิลิโคนศรีจันทร์ Sun Solution Skin Whitening Sunscreen เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สี่บวกค่ะทุกคนตัวนี้เป็นกันแดดของแบรนด์ไทยศรีจันทร์ที่เราแบบรู้จักกันมาเนิ่นนานเลยจริงๆเขามีสองรุ่นด้วยกันก็คือรุ่นนี้ที่เป็นสีชมพูกับรุ่นสีฟ้ารุ่นสีฟ้าก็จะเป็นในส่วนของรุ่นคุมมันอะไรใดๆแต่เจ๊ผิวแห้งก็เลยเลือกรุ่นนี้มานะคะทุกคนค่ะรุ่นนี้จะเป็นกันแดดสูตร Whitening มี เอส พี เอฟ มาห้าสิบบวกแล้วก็ พี เอ สี่บวกป้องกันผิวจากรังสี ยู วี เอ ยู วี บี แล้วก็แสงสีฟ้าด้วย tone up ผิวขึ้นมาเล็กน้อยนะคะทุกคนค่ะนอกจากสารกันแดดที่เขาใส่ลงมาแล้วนะคะทุกคนสิ่งที่น่าสนใจอีกตัวนึงก็คือ Micro Blur Primer ตัวนี้จะช่วยดูดซับความมันเบลอริ้วรอยแล้วก็ทำให้ผิวดูกระชับเรียบเนียนอันนี้เจ๊ก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเหมาะกับผิวเจ๊เท่าไหร่เพราะว่ามันจะมีความแบบคุมมันแต่เจ๊ผิวแห้งนะคะก็อาจจะแบบว่าเออ ไม่ได้ฉ่ำวาวเท่าที่เจ๊อยากได้ แต่ว่าถามว่าโอเคไหม ตัวเนื้อความบางเบาความซึมเร็วถือว่าทำได้ดีและโอเคมากๆ SUPERMOM Milky Sun Ampoule เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ สี่ บวกกันแดดเนื้อน้ำนมนะคะทุกคนเป็นกันแดดที่ราคาค่อนข้างสูงเลยทีเดียวแล้วก็เป็นกันแดดตัวแรกของแบรนด์ SUPERMOM ด้วย กันแดดตัวนี้จะมีความแปลกกว่ากันแดดของตัวอื่นก็คือ เนื้อเขาจะมีความเหลวค่อนข้างสูง แล้วก็จะมาในขวดที่เป็น dropper นะจ๊ะแล้วก็เวลาหยดลงไปบนผิวเนี่ยมันเป็นกันแดดที่เนื้อคล้ายๆเซรั่มเธอพอหยดลงไปปุ๊บมันจะซึมเร็วมากเกลี่ยง่าย แล้วก็ไม่ทิ้งคราบขาวไม่ทิ้งคราบความเหนอะหนะไว้เลย ที่สำคัญส่งเสริมการแต่งหน้าในขั้นตอนถัดไปของผิวแห้งอย่างเจ๊ที่สุด ตัวนี้จะมี Dual Fence กันแดด สอง ชั้น เป็นกันแดดที่กระจายตัวอยู่ใน part น้ำมัน แล้วก็สารกันแดดที่กระจายตัวอยู่ใน part ของน้ำมันก็จะเติมเต็มประสิทธิภาพการกันแดดของกันและกัน แล้วก็ปกป้องผิวจากแสงแดดได้แบบมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยนะคะทุกคนคะ finish ตัวนี้เป็น finish ที่ค่อนข้าง glow แล้วก็ฉ่ำแล้วก็ให้ความ glass skin แบบสุดๆไปเลย เป็นกันแดดที่มี Certificate Vegan มาด้วยนะจ๊ะแล้วก็เป็นกันแดดที่ผ่านการทดสอบว่าไม่ก่อให้เกิดการระคายเคือง แล้วก็ได้รับรองมาตรฐานโดยใช้มาตรฐานจาก Vegan Society มาด้วยนะจ๊ะ Her Highness Royal Hya Water Sunscreen เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สี่ บวก ตัวนี้ถือว่าไม่ใช่ตัวใหม่นะคะทุกคนแต่ว่าเจ๊ยังไม่เคยทำทดสอบให้ดูจริงจังก็เลยเอามาทำให้ดูด้วย กันแดดเนื้อน้ำที่ตอนแรกหยดลงมาเนี่ยเหมือนครีมเลย แต่พอถูกกับผิวเราปุ๊บมันจะกลายเป็นน้ำ เนื้อเบาเกลี่ยง่าย แล้วก็ไม่อุดตันนะคะทุกคนคะ Her Highness เนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วในเรื่องของกันแดดเนื้อดีมากๆ เพราะว่าไม่วอกไม่เหนอะแล้วก็ไม่กวน makeup ใช้ง่ายเกลี่ยง่าย แล้วก็เบาสบายผิวนะคะทุกคน สูตรนี้เป็นสูตร clean ที่มีการลดการอุดตันมาให้ด้วย มีการันตีผลทดสอบ เอส พี เอฟ มาทั้งแบบ in vivo แล้วก็ in vitro เลยคำเคลมถัดมาก็คือ ยู วี filter ของเขาเขาบอกว่ามาในรูปแบบของ encapsulation นะคะ ก็คือรูปแบบของ ยู วี filter ที่มีความเสถียรสูง แล้วก็ไม่เสื่อมประสิทธิภาพเมื่อโดนแดด แล้วก็ปกป้องผิวได้ยาวนานเกาะผิวได้ยาวขึ้น แล้วก็ซึมสู่ผิวไม่สะสมใต้ชั้นผิวหนังนะคะ เป็นกันแดดที่เรียกว่ากันแดดในใจของใครหลาย ๆ คนเลยสำหรับ Her Highness ตัวนี้นะคะทุกคน ด็อกเตอร์ PONG Hyaluronic Ultra Light Sunscreen with Aquatide เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวก กันแดดของ ด็อกเตอร์ PONG เป็นกันแดดอีกตัวหนึ่งที่เคลมมาในเรื่องของความเสถียรของ ยู วี filter ที่มาในรูปแบบของ Micro Capsule นะคะทุกคน แล้วยังเคลมมาด้วยว่าเป็นกันแดดที่มี เอส พี เอฟ สูงหลังผ่านไป หก ชั่วโมงก็ยังมีอยู่นะคะทุกคนคะ ตัวนี้คำเคลมนอกจากนั้นก็คือเป็นกันแดดที่มีเนื้อสัมผัสบางเบา แต่งหน้าต่อได้ง่าย มีเคลมในเรื่องของการกันน้ำมาด้วยนะคะทุกคน ลดการแพ้ระคายเคืองในคนที่แพ้ chemical sunscreen ทั่วไป แล้วก็เพิ่มการกระจายตัวป้องกัน ยู วี ได้ดีขึ้นนะจ๊ะ เนื้อของ ด็อกเตอร์ PONG ตัวนี้เนี่ยพอลงผิวปุ๊บมันจะซึมวืบซึมเร็วมากตัวนี้นะคะ แล้วมันก็จะเซตตัวเป็นฟิล์มบางๆ ซึ่งให้ความ matte ด้วยนะคะ อันนี้เจ๊ก็เลยรู้สึกว่ามันเหมาะกับผิวมันมากกว่าผิวแห้ง แต่ในเรื่องของการไม่เปลี่ยนสีผิวในเรื่องของการกระจายตัวการซึมเร็วอะไรใดนั้น ถือว่าทำมาได้ดีเลยค่ะ MizuMi ยู วี Airy Sun Stick เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สี่บวกนะจ๊ะ กันแดดแบบ stick แบบแท่งตัวแรกของ MizuMi เนื้อเนี่ยลื่นเกลี่ยง่ายเบาผิวเบลอรูขุมขน แล้วก็ใช้ง่ายด้วยนะคะทุกคน ตัวนี้เป็นกันแดดที่ให้ค่า เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก เป็นกันแดดแบบไฮบริดนะคะ กันน้ำ สี่สิบ นาที แล้วก็ใช้ได้ทั้งหน้าทั้งตัว ปกป้องผิวจากรังสี ยู วี ด้วย แล้วก็ปกป้องผิวจากพวก pollution มลภาวะ พี เอ็ม สองจุดห้า ใดๆ เป็นกันแดดแบบไฮบริดที่มีสารกันแดดหลักอยู่ ห้า ตัวด้วยกัน ซึ่งทางแบรนด์ระบุลงมาในข้อมูลของกันแดดด้วย อันนี้เจ๊ชอบมากเลยนะ กันแดดที่ระบุตัวฟิลเตอร์กันแดดลงมาให้ด้วยนะคะทุกคน ตัวนี้พอปาดแล้วเขาเคลมว่าเซ็ตตัวเป็นแบบแป้งไม่เหนอะหนะ เบลอรูขุมขนระดับหนึ่ง อ่อนโยนต่อดวงตา เพราะผ่านการทดสอบจากจากสูแพทย์แล้วเติมบนเมคอัพได้ด้วยนะคะ พอเกลี่ยแล้วใช้เวลาเซ็ตตัวประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะทุกคน อ่ะทุกคนวันนี้จะเป็นวันที่เจ๊ทำ test ของกันแดดแบรนด์ไทยทั้ง เจ็ด ตัวนี้นะจ๊ะ ประกอบไปด้วย DR.PONG มี MizuMi รุ่น Sun Stick แล้วก็ Skintoo Daily Essential Watery Sun Gel มี Doctor Tony นะจ๊ะ แล้วก็มี SUPERMOM Her Highness แล้วก็ศรีจันทร์นะ เจ็ด ตัวด้วยกัน ก็จะทำ test ให้โดยใช้แถบทดสอบรังสี ยู วี ตัวนี้ มันจะเป็นสีขาว เคลือบสารที่ไวต่อรังสี ยู วี ถ้าเกิดมันโดนรังสี ยู วี มันก็จะดูดซับตัวรังสีไว้ แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นสีชมพู อันนี้เอาไว้ใช้ทำ test ว่าตัวฟิลเตอร์กันแดดของเราอ่ะ มันสามารถปกป้องผิวจากรังสี ยู วี ได้ยาวนานกี่นาทีนะคะทุกคน ถ้ามันเปลี่ยนเป็นสีชมพูก็คือสารกันแดดหมดประสิทธิภาพแล้ว เราก็สามารถจะบอกได้ว่าเฮ้ยเจ็ดตัวนี้มันปกป้องแดดได้ระยะเวลาแค่ไหนนะจ๊ะ แต่พี่ตั้มจะมีอันนึงด้วยที่จะไม่ทากันแดดเลย เพื่อที่จะให้เห็นว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราไม่ทากันแดดอะผิวมันจะโดนแสง ยู วี ทำร้ายภายในกี่นาทีนะจ๊ะ อันนี้ถ้าเกิดใครดู test ของเจอยู่แล้วก็น่าจะเข้าใจแต่ขออธิบายเร็วๆสำหรับคนที่ยังไม่เคยดูเนาะ แล้วก็จะมีตัวแถบตัวนี้ด้วยเป็นแถบซับความมันที่จะทดสอบให้เห็นว่าเฮ้ยแต่ละตัวจะมีมอยเจอไรเซอร์ในตัวมากน้อยแค่ไหนนะจ๊ะ มันก็จะมีวงน้ำมันแผ่ออกมาระหว่างที่เราทำ test แต่ว่าความที่วงน้ำมันมากน้อยไม่ได้หมายความว่าดีหรือไม่ดีทุกคนทำเพื่อให้ดูว่าถ้าเกิดใครที่ผิวแห้งแบบเจ๊เจ๊ก็จะเลือกตัวที่มีวงน้ำมันมากหน่อย ก็คือจะเป็นตัวที่มีมอยเจอไรเซอร์สูง แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ผิวมันก็เลือกครีมกันแดดที่มีวงน้ำมันน้อยๆ จะได้มีความมันบนหน้าน้อยลงแค่นั้นนะจ๊ะ อันนี้แค่ให้ทุกคนดูเพื่อจะได้เลือกถูก แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าอันไหนดีหรือไม่ดีดูพอเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปตากแดด หกสิบ นาที แล้วก็เก็บผลทุกๆ สิบห้า นาที เพื่อดูว่าตัวแถบทดสอบรังสี ยู วี ตัวนี้จะเปลี่ยนเป็นสีชมพูในนาทีเท่าไหร่นะจ๊ะ อ่ะเราวางตากบนนี้เลยจ้า ยอดไม้ซึ่งเจ๊ไม่เห็นนะ เห็นได้คนเดียวคือพี่ตั้ม เจ๊สูงไม่ถึง <laughs> อวดต้นไม้ใหม่ด้วย ปลูกเองเมื่อเช้า ถั่วบราซิล ไม่เกี่ยวอะไรเลย <laughs> อยากอวดเฉยๆ อ่ะทุกคนนี่คือผลนะขอ นี่คือผลของกันแดดนะ กันแดดที่ยังเป็นสีขาวอยู่จ้ะเธอ ก็คือตัวนี้ตัวนี้ อันนี้เป็นตัวที่ไม่ได้ทากันแดดนะ มันก็จะเป็นตัวที่สอง สาม เป็นสีขาวอยู่ คือ MizuMi กับ Skintool นะจ๊ะ ตัวที่หกยังเป็นสีขาวอยู่ก็คือ Her Highness นะจ๊ะ ตัวที่ห้าเป็นสีขาวในส่วนที่กันแดดอ่ะมันคลุมตัวสายอยู่ก็คือ Supermom เพราะว่าตัวนี้มันเป็น water base ไอสายเนี่ยเป็นสายกันน้ำมันก็เลยจะไม่ทั่ว แต่ถ้าทาบนผิวมันก็จะเป็นการทาที่แบบทั่วกันนะทุกคนทุกคนนะ ต้องบอกไว้ก่อน สายนี้มันจะแบบเหมือนแบบน้ำกลิ้งบนใบบัวประมาณนั้น แต่แล้วอันนี้เป็นน้ำไง ก็เลยมาสภาพนี้ ฉะนั้นเจ๊ตีเอาว่าตัวนี้ยังมีการปกป้องกันแดดอยู่ เพราะว่าไอ้ส่วนที่กันแดดลอยอยู่เหนือสายยังเป็นสีขาวอยู่ ตัวที่เตือนให้ทากันแดดซ้ำก็คือตัวที่หนึ่ง ดร.พงษ์อะอย่างเงี้ยมันจะเป็นการสีชมพูที่แบบสีชมพูเท่ากันทั่วทั้งแผ่นนะ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือตัวศรีจันทร์เนี่ยเริ่มเป็นสีชมพูอันนี้ก็คือนาทีที่หกสิบให้การทากันแดดเพิ่มนะจ๊ะ ตัวที่มีมอยเจอไรเซอร์สูงสุดก็คือตัวนี้ตัว ยู วี Stick ของ MizuMi นะจ๊ะ ถัดมาคือตัวนี้ Supermom นะจ๊ะที่มีมอยเจอไรเซอร์สูงสุด ถ้ามีมอยเจอไรเซอร์ที่น้อยที่สุดก็คือ DR.PONG อันนี้มอยเจอไรเซอร์น้อยที่สุดเหมาะกับผิวมัน ทั้งหมดก็มีประมาณนี้จ้ะ เนื่องจากกันแดดทั้งเจ็ดตัวนี้มีราคาแล้วก็ปริมาตรที่ต่างกันนะคะทุกคนเจ๊กับพี่ตั้มก็เลยทำตารางตัวนี้ให้ดูเพื่อให้เห็นว่าปริมาตรต่อราคาของเขาเนี่ยมันเฉลี่ยออกมาแล้วมันกี่บาทนะคะทุกคน อันนี้จะเป็นการเทียบความคุ้มค่า
อืม
แล้วก็ประเมินปัจจัยของเราด้วยว่าเราจะเลือกตัวไหน เพราะว่าปัจจัยทางราคาเป็นอะไรที่สำคัญมากเหมือนกันนะ เจ๊ก็เลยทำตัวนี้ให้นะคะทุกคนคะ ก็เอาไปประกอบเป็นการตัดสินใจในการซื้อได้จ้ะ หัวข้อนี้เจ๊จะขอสรุปการใช้งานของผิวแห้งแล้วก็ผิวมันนะจ๊ะ ให้ฟังว่าทั้งเจ็ดตัวเนี่ยเราสองคนใช้แล้วรู้สึกยังไงบ้าง เพราะว่าคนดูมันมีหลากหลายประเภทผิวนะคะ แล้วเจ๊ก็เลยแบบว่าอ่ะงั้นลองใช้ดูแล้วก็เก็บความรู้สึกของทั้งคู่ แล้วก็เอามาถ่ายทอดให้ดูแต่ละตัวนะจ๊ะ เริ่มจากตัวแรกของ DR.PONG Hyaluronic Ultra Light Sunscreen เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวกนะคะทุกคน อ่ะตัวนี้สำหรับผิวมันว่าไง
สำหรับผิวมันรู้สึกว่าทาแล้วซึมง่ายซึมไวแต่ตอนทาตอนแรกอ่ะมันจะมีความเหมือนกลิ่นแบบน้ำยาทาเล็บอ่อนๆกลิ่นมันเหมือนน้ำยาทาเล็บจริงๆนะปุ๊บนิดเดียวแต่สักพักนึงปุ๊บมันหายไปด้วยความที่ว่ามันซึมไวใช่ว่ามันก็ทำให้แบบการใช้งานระหว่างวันอ่ะความเหนียวความหนามันน้อย
เออ
เออแล้วเวลาเหงื่อออกก็รู้สึกว่าอ่ะมันไม่ได้มีปัญหากับการใช้ชีวิตระหว่างวันส่วนเรื่องของการแสบตาแทบจะไม่รู้สึกสำหรับอันนี้แต่ถามว่ามันไม่แสบไหมมันก็ไม่เชิงอ่ะแต่ว่ามันสามารถอยู่ได้ทั้งวันอ่ะเออ
เออ
ประมาณนั้น
สำหรับผิวแห้งเจรู้สึกว่ากันแดดตัวนี้เป็นกันแดดที่ซึมเร็วมากนะแล้วก็บางมากด้วย
อืม
ตัวนี้ไม่ทำให้ผิวเปลี่ยนสีนะคะทุกคน แต่ว่ามันเป็นกันแดดที่พอเซตตัวแล้วว่ามันจะค่อนข้างให้ความ matte คนผิวแห้งแบบเจ๊ก็เออถ้าใช้ก็ใช้ได้แหละ แต่ถ้าเกิดว่ามีตัวอื่นที่ทำให้ผิวมันแบบว่ามีความ matte น้อยกว่านี้เจ๊ก็จะเลือกตัวนั้นนะ เพราะว่า เจลผิวแห้ง ตัวถัดมาเป็นกันแดดของ ด็อกเตอร์โทนี่ อันนี้อาจจะเป็นแบรนด์ที่ไม่ได้เป็นที่รู้จักเยอะนะทุกคน เจ๊ใช้เพราะว่าเจ๊ไปดูแลสภาพร่างที่ ด็อกเตอร์โทนี่บ่อยๆเราพอเขามีตัวนี้ก็เลยซื้อมาลองนะคะทุกคน
อืม
กันแดดตัวนี้ของ ด็อกเตอร์โทนี่เป็นกันแดดที่สำหรับผิวแห้งแบบเจ๊ถือว่าโอเค เพราะว่าพอลงไปแล้วเนี่ยเนื้อเกลี่ยง่าย แล้วก็ซึมเร็ว เร็วน้อยกว่าของ ด็อกเตอร์พงษ์ตะกี้นิดนึงนะคะ แล้วก็มีความหนึบหน้ายังมีความชุ่มชื้นสูงกว่า เจ๊ก็เลยชอบตัวนี้เพราะเวลาแต่งหน้าแล้วว่ามันทำให้ผิวมันดูสวยขึ้น แล้วก็เครื่องสำอางเกาะผิวดีขึ้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของเนื้อไม่ทำให้มันเปลี่ยนสีผิวหรือบล็อกหรือรอยอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่เจ๊โอเคกับเขามาก
อ่ะแต่สำหรับมุมมองผิวมันนะมันจะมีความเห็นต่างอยู่นิดนึงด้วยความที่ว่าเนื้อมันจะเป็นแบบครีมครีมนิดนึงใช่ป่ะทีเนี้ยการซึมอ่ะคนผิวมันก็จะมองว่าจะซึมปานกลางไม่ได้ซึมเร็วกว่าของดรพงษ์นะแล้วก็การใช้ระหว่างวันเนี่ยก็คือมันจะมีความแบบ tone up มาระดับหนึ่งนิดๆแล้วเวลาใช้อ่ะคือพอจบวันอ่ะหน้าไม่หมองทีนี้พอพูดถึงเรื่องความแสบตาใช่ไหมของดรโทนี่อ่ะคือเวลาตั้มใช้ตั้มจะไม่ได้ใช้แบบทั้งเปลือกตาจะใช้แบบรอบดวงตามันจะอยู่ระหว่างกลางๆของการที่แสบปานกลางกับไม่แสบมันจะมีความรู้สึกแบบนิดๆแบบนิดเดียวอ่ะแต่ใช้ระหว่างวันอ่ะจบวันนี่คือสบายมากก็คือทีเดียวเอาอยู่
ตัวที่สาม MizuMi Sun Stick ตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัวที่เจรู้สึกว่ามันใช้ง่าย คือเจเป็นคนชอบใช้กันแดดแบบ stick อยู่แล้ว มันพกง่าย มันลงง่ายอะไรง่าย แต่ความยากของมันคือไม่สามารถกะประมาณได้ว่าตรงไหนคือปริมาตรที่พอดี เพราะว่ากันแดดที่ควรใช้ต่อหนึ่งครั้งประมาณหนึ่งกรัมใช่ปะหรือประมาณสิบเหรียญสิบ
อืม
ถ้าเกิดหยดบนข้อมือหรือสองข้อ สองข้อนิ้วแบบอย่างเงี้ยสองอัน แต่อันเนี้ยเรามองไม่ออกเลยว่าประมาณไหนถึงจะพอ อันนี้คือความยากของมัน ส่วนตัวเจ๊เจ๊ก็จะลงประมาณสามรอบนะทุกคน พอลงเสร็จปุ๊บก็แปะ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 ที่มาสิบห้านาทีแล้วค่อยทำอะไรต่อ ตัวเนื้อมันอะเป็นเนื้อที่เจ๊ชอบ เพราะว่ามันลงง่ายใช่ป่ะ เราก็ไม่ทำให้ผิวแห้ง แล้วก็พอแต่งหน้าถัดมามันก็จะทำให้ผิวสวย ข้อด้อยของมันอีกอย่างหนึ่งคือมันเซ็ตตัวค่อนข้างช้าประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีอะรอนานอยู่นะกว่ามันจะเซ็ตตัวก็จะประมาณนี้
อ่ะมุมมองของผิวมันบ้างนะพูดถึงข้อด้อยที่พี่ว่าพูดมาเมื่อกี้คือเห็นด้วยกับทุกอย่างเลยคือหนึ่งเราไม่สามารถกะปริมาณได้ใช่ป่ะแต่เขาจะใช้วิธีนี้คือเวลาเขาใช้ใช่ป่ะเขาก็จะหมุนออกมาปกติแหละแล้วก็ทาทาไปพอทาแล้วอะเราส่องกระจกอะเราเราจะกะไม่ได้จริงๆใช่ป่ะแต่ทีเนี้ยถ้ารู้ว่าตรงเนี้ยมันไม่ถึงอะเขาจะใช้วิธีเอานิ้วอะ tap เข้าไปอย่างตั้มมาใช้ประมาณสองครั้งปึ๊บปึ๊บสองสอง layer พี่อ้อสามใช่ป่ะ
อ่า
เนี่ยสองครั้งแล้วก็จุดไหนที่มันไม่ถึงอ่ะก็จะใช้วิธีแบบซ้ำแล้วก็ค่อยๆ tap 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 เข้าไปซึ่งการ tap มันไม่ได้เป็นคราบหรืออะไรนะให้นึกถึงว่าตัว stick เนี่ยมันจะเหมือน roll-on ที่ที่ที่ทาเต่าอะ feel มันจะประมาณนั้นแต่พอมาอยู่บนหน้าปุ๊บมันก็จะรู้สึกแปลกๆแค่ในช่วงแรกนะแต่พอทาเสร็จแล้วอะในระหว่างวันก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเกาะหน้าดีว่ะเออมันไม่ได้ลอยแบบพอเหงื่อออกปุ๊บแล้วมันลอยมาเหมือนครีมกันแดดใช่ปะ
อ่า
ไอเนี้ยไม่ใช่ไอเนี้ยมันเกาะหน้าเลยถึงแม้ว่าจะมีเหงื่อพอเอากระดาษซับเหงื่อปุ๊บก็แบบอ้าวมันยังอยู่นี่หว่าแต่ข้อติอย่างเดียวคือตัวเนี้ยเวลาเราใช้ตรงบริเวณที่เป็นหนวดตรงเนี้ย
อ่า
มันเป็นคราบเลยอาจจะทำให้ดูไม่แน่ใจว่าเห็นไหมมันจะมีความเป็นคราบง่ายง่ายกว่าตัวอื่นประมาณเนี้ยอ่ะทีนี้เดี๋ยวเกลี่ยให้ดูนะครับมันจะประมาณไหนเนี่ยประมาณเนี้ย
ติดหนวดเหรอ
เออมันติดหนวดแต่ถามว่าเกลี่ยได้นะมันไม่เป็นคราบทำให้ดูว่าถ้าคนที่มีขนที่หน้าเยอะ
มันจะติดขนแต่เกลี่ยแล้วมันก็ไม่เป็นคราบ
อืม เออ
ตัวถัดมาของ Skin ทู ตัวนี้ออกมาใหม่แล้ว Skin ทู Daily Essential Watery Sun Gel เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สี่บวกทุกคน ตัวนี้เจ๊ชอบเพราะมี niacinamide กับ ceramide อยู่มันสำหรับ skin barrier ผิวแข็งแรงอะไรใดๆเลย นอกจากสารกันแดดที่เขาให้มาใช่ปะและอีกอย่างหนึ่งคือเนื้อ มันเวลามันลงไปบนผิวอะมันให้ความวาวหน่อยนึง ผิวแห้งมันก็เลยจะรู้สึกว่าเอ้ยผิวมันมีความเล่นแสงได้ๆอะไรเงี้ยระหว่างวันก็แบบทำให้ผิวสบายดีอะมันไม่ได้แห้งหรือไม่ได้ matte มากค่ะแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือเป็นกันแดดที่เนื้อมันเกลี่ยง่ายอะแล้วมันไม่แสบตาไม่อะไรก็เลยว่าเป็นกันแดดที่แบบเออใช้ง่ายตัวหนึ่งเลยสำหรับ Skin Two ตัวนี้ แต่ไม่แน่ใจว่าผิวมันจะชอบไหมเพราะมันวาวหน่อยนึง
อืม
อ่ะผิวมัน
สำหรับผมวันนะคือก็ไม่รู้จะติอะไรคือเวลาใช้ระหว่างวันมันก็ดีนะพอผ่านไปครึ่งวันหรือแบบจนถึงจบวันนะมันจะมีความรู้สึกว่าหน้ามันหน้าจะมีความมันมันวาวเออมันวาวมันจะมีความมันมันแต่มันจะแก้ปัญหานี้ได้ด้วยการตบแป้งโปร่งแสงตอนนั้นก็คือถือว่าอ่ะโอเคตอบโจทย์ไม่ใช่
อ๋อเออเออเออ อ่ะ
finish ที่กันแดดต้อง finish ที่แป้งโปร่งแสงหรืออะไรสักอย่างหนึ่งตบเข้าไปแสบตาไหมอันนี้จะบอกไงมัน
แสบตาไหม ของเขาไม่แสบ
ก็ก็ไม่รู้สึกว่าแสบ
ทุกคนทากันแดดมันต้องเว้นรอบดวงตานะเจ๊จะทาเว้นรอบดวงตาระหว่างวันไม่แสบพี่ตั้มโอเคไหมอันเนี้ย
อ่า อ่ะอันนี้เรื่องของการแสบตาเขาก็โอเค
เออ drop ไหม
อืมตัวนี้เหมือนจะไม่ drop นะเท่าที่ลองใช้มาคือไม่ยังยังไม่ drop ไม่ drop แต่ว่าการใช้ชีวิตคือออกไปข้างนอกอะไรปกติกลับมาก็ไม่ drop แต่มันจะมีความมันวาว
ถัดมา SUPERMOM Milky Sun Ampoule เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สี่บวกค่ะทุกคน ตัวนี้เป็นกันแดดที่มีเอกสารรับรองมาเลยว่าเป็นวีแกนนะคะสำหรับคนที่แบบว่าห่วงเรื่องนี้นะสำหรับผิวแห้งในเจ็ดตัวเนี้ยเจชอบตัวนี้ที่สุดเพราะว่ามันเป็นตัวที่ให้ความชุ่มชื้นสูง แล้วก็ตัว dropper มันใช้ง่ายด้วย มันแบบ drop ขึ้นมาปุ๊บแล้วก็ปื๊ดอย่างเงี้ย มันเป็นน้ำเซรั่ม ทีนี้เวลามันลงอ่ะ มันก็เลยจะมีความแบบเกลี่ยง่ายกระจายตัวง่าย แล้วก็ซึมวืดไปเลย ผิวฉ่ำ glass skin เป็นสาวเกาเลย พอแต่งหน้าตามปุ๊บสวย เจ๊ก็เลยชอบตัวนี้ แต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า ผิวมันจะชอบไหมนะอาผิวมันว่าไง
ตัวนี้นะคือต้องบอกว่าเขาคงเกิดมาเพื่อผิวแห้งจริงๆเพราะว่าใช้แล้วปาดปุ๊บใช่ป่ะมันเกลี่ยง่ายซึมเร็วมันซึมไวนะแต่มันมีความแบบฉ่ำวาวมันวาวแบบโอ้โหวาวแบบกระจกสะท้อนแบบโป๊ออกไปเลยอะไรเงี้ยแต่มันก็จบปัญหาด้วยการที่ลงแป้งโปร่งแสงแล้วมันหายไปสิ่งที่จะติหรือเป็นจุดด้อยคือแค่ตัวนี้จุดเดียวเลยเพราะจุดอื่นคือความแสบตาความ
อืม
drop นี่คือไม่มีเลยไม่แสบตาไม่อะไรเลยอะไรเงี้ยซึ่ง
ไม่มีเลย แล้วก็ซึมเร็วดี
ใช่เขาทำออกมาดีติดแค่ตรงความมันฉ่ำวาวนิดนึง
มันไม่คุมมันอะ
อ่ามันไม่คุมมัน
ทุกคนถ้าเกิดว่าใครผิวแบบไม่ได้ค่อนไปทางมันมากตัวนี้น่ายังใช้ได้อยู่ แต่ถ้าเกิดว่ามันแบบมันเลยอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่ใช่ไทป์อันนี้เป็นกันแดดที่รู้สึกแบบเลย
อ่าใช่ อืม
ตัวถัดมาศรีจันทร์ Sun Lotion อันนี้ศรีจันทร์เขามีหลายหลายรุ่นนะทุกคน รุ่นที่เจ๊เลือกเอามาทำ test คือศรีจันทร์ Sun Lotion Sunscreen เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สี่บวกเป็น Whitening Ultra Protect คูณสามนะคะทุกคน
อือฮึ
ตัวนี้สำหรับเจ๊เจ๊ก็รู้สึกว่าเฮ้ยเวลาทาลงไปอ่ะมันก็เนื้อเกลี่ยง่ายดูเหมือนหนักนะ ตอนแรกพอหยดออกมาดูเหมือนเนื้อเป็นครีมหนักๆ แต่ว่าเออมันก็มีความเกลี่ยแล้วก็ปื๊ดไปแล้วก็ซึมค่อนข้างโอเคอยู่ทิ้งความหนึบบนผิวพอสมควร
อืม
แล้วก็ทำให้ผิวมีความสว่างขึ้นนิดหนึ่งนะคะทุกคน ส่วนตัวเจ๊เจ๊อะไม่มีปัญหาอะไรกับตัวเนื้ออะไรอย่างเงี้ยนะก็คือโอเคอะอะไรเงี้ยแต่ว่าจะมีความแบบยังไงวะมันน้อยอะมันน้อยอะ
ต้องบอกว่าศรีจันทร์ตัวเนี้ยคือมันทำมาหลอดแค่ สิบห้ามิลลิลิตร
สิบห้ามิลลิลิตร
แล้วราคามันก็ถูก การใช้แบบไม่กี่ครั้งคือมันก็หมดแล้วอ่ะเออ
เออ มันหมดเร็วอะมันแบบวืดมันแบบบางทีจะนั่น
เออ
เออมันจะหมดอะไรประมาณนั้นแต่เนื้อไม่มีปัญหาแค่ความรู้สึกแบบมันน้อยจังวะแค่นั้นแหละ
อ่ะมุมมองเขาอะศรีจันทร์อะมันคือสิ่งที่กันแดดควรจะเป็นอะนี่คือนี่คือนิยามของมันเลยนะ
เออ
เออใช้ออกมาดีการซึมนี่ปานกลางแล้วก็สูตรเขาเป็นสูตร whitening ช่วยทำให้ผิว bright ขึ้นอ่าแล้วก็ระหว่างวันมีความแบบไม่ฉ่ำวาวอะแล้วก็ไม่ได้มันจ๋าคือมันเอาอยู่อะตั้งไว้เลยบอกว่าตัวนี้ใช้ได้ทั้งผิวมันและผิวแห้งส่วนการ drop ไม่มี drop แต่ความแสบตามีไหมมันจะมีนิดเดียว
นิดหนึ่ง
แบบนิดๆจริงๆอะคือรู้สึกแบบไหลปุ๊บอ่ะโอเครู้รู้แต่อยู่ได้ทั้งวันไม่มีปัญหาส่วนตัวมองว่านี่คือกันแดดที่มันควรจะเป็นอีกหลอดหนึ่ง
เธอตัวสุดท้าย ตัวนี้อาจจะไม่ได้ใหม่นะ แต่ว่าเจ๊ไม่เคยเอามาทำรีวิวแบบจริงจังเป็นเป็นวิดีโออย่างเงี้ยเคยทำรีวิวแบบผ่านๆเป็นภาพบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ย
อืม เอาเหรอ
ใช่ ไม่เคยทำ
อ้าวนี่เขาก็ลืม
ไม่เคยทำวิดีโอเลยกับกันแดดของ
เออ
Her Highness ตัวนี้นะทุกคน แล้วตอนนี้มี Her Highness รุ่นใหม่ออกมาที่เป็นรุ่นกันน้ำนะคะทุกคน เจ๊ขอพูดรวบเลยกัน แต่ว่าตัว test อะทำ test ของรุ่นไม่กันน้ำให้นะ ซึ่งสารกันแดดใกล้เคียงกัน แต่จะมีประสิทธิภาพของการกันน้ำเพิ่มเข้ามาสำหรับเจ๊ถือว่าเป็นกันแดดที่ซื้อซ้ำบ่อยหนึ่งในสามเลย ซื้อซ้ำบ่อยที่สุดจะเป็น Cathy Doll หลอดเงิน แล้วก็ เค เอ แล้วก็เป็นตัวนี้นะคะทุกคน เพราะว่าตัวนี้จะราคาสูงหน่อย ก็ต้องรอที่มันแบบว่าโปรหนึ่งแถมหนึ่งอะไรเงี้ยถึงจะซื้อ แต่ถามว่าชอบไหม
อืม
ชอบ เพราะมันเป็นกันแดดที่เป็นเนื้อที่พยดออกมา มันเป็นเหมือนครีมเว้ย แต่พอมันเป็นถูกผิวแล้วปุ๊บ มันจะเริ่มละลายเป็นน้ำ แล้วก็จะแบบซึมฟื้บเหมือนของ Supermom อย่างนั้นเลยนะคะทุกคน แต่ว่า finish เนี่ยเป็น finish ที่ไม่ได้วาวฉ่ำเท่าของ Supermom แต่จะมีความชุ่มชื้นค่อนข้างสูง แล้วก็ทำให้ผิวหน้า มีความแต่งหน้าต่อไปได้สวย ไม่แสบตาไม่ไม่อุดอีดอะไม่รุงรังอะไม่อุดอีดของเจ๊หมายความว่าปัญหาเยอะอะแต่อันนี้คือไม่เคยไม่มีปัญหาเลยนอกจากเรื่องต้องรอโปรเท่านั้นนะคะสำหรับตัวนี้เจ๊ก็เลยรู้สึกว่าเป็นกันแดดไทยที่ทำออกมาได้ดี
อืม อืม
แต่ว่าราคาค่อนข้างสูงหน่อยเท่านั้นแหละ
มุมมองของผมนะอันดับแรกเลยคือราคามันจะแพงไปไหนต้องพันเก้าสิบบาทคือต้องรอโปรอย่างเดียวคือหนึ่งแถมหนึ่ง
<laughs> โปรเหลือหกร้อยกว่าบาทอะไรสักอย่าง
ใช่ เออแต่สำหรับประสิทธิภาพของคนผิวมันนะต้องบอกเลยว่าอันนี้ตั้มจะไม่ค่อย
สำหรับประสิทธิภาพ
love สักเท่าไหร่
เขาว่าตั้มจะ love รุ่นที่เป็นกันน้ำเพราะรุ่นนั้นจะ matte
อืม ถูกต้องถูกต้องเพราะว่าเคยทำ photo album ไปแล้วคือตอนนั้นน่ะมันทำออกมาได้ได้ดีแล้วมันสามารถแก้ปัญหาตัวเนี้ยได้คือตอนนี้เวลาทามันฉ่ำมันซึมเร็วก็จริงแต่พอเวลาแบบระหว่างวันอะหน้ามัน drop ไอเนี้ยหน้า drop ง่ายมากแต่สิ่งที่ดีงามคือมันไม่แสบตาเลยคือทาอย่างเงี้ยก็ไม่แสบตาก็จะมีแค่สองอย่างคือข้อดีคือไม่แสบตาส่วนข้อด้อยก็คือราคามันแพงและมันมา drop นั่นเอง
เออ หัวข้อสุดท้ายก่อนจบผิวแห้งผิวมันนะจ๊ะ ชอบตัวไหนที่สุด ตอนแรกคุยกันว่าแค่ตัวหนึ่งเอาแค่ตัวเดียวเลย แต่พี่ตั้มบอกว่าขอสามตัวได้ไหมก็เลยอ่ะให้เรียงลำดับสาม สอง หนึ่งแล้วกันผิวแห้งและผิวมันนะจ๊ะ
อือฮึ
เป็นแนวทางสำหรับคนที่อยากซื้อในสภาพผิวที่ต่างกัน
อืม
ผิวมันก่อนเลยได้เลยจ้ะ
คนผิวมันนะอันดับสามขอเลือกเป็นตัวนี้ Supermom ติดอย่างเดียวเลยคือความฉ่ำวาวเลยตกมาอยู่อันดับสาม
อ่ะ
เอออันดับสองขอให้ของ ดร.โทนี่เป็นกันแดดที่คนจะไม่ค่อยรู้จักแต่ประสิทธิภาพเขาดีนะและที่สำคัญก็คือใช้ระหว่างวันมันไม่
อืม
drop แล้วก็ความแสบตายังถือว่ารับได้อ่ะอันดับหนึ่งนะต้องขอยกให้ตัวนี้ศรีจันทร์เนี่ยใช้จนนี่คือเขาใช้นะจนหมดหลอดละ
อืม อืม เอออันนี้จริงเพราะว่าเขายึดไปเลยจ้ะ
เออ อืม
ฉันได้ใช้เฉพาะแค่ตอนแบบเออเก็บผลว่ารู้สึกยังไงแล้วเขาก็ยึดไปเลยจ้ะ
อืมเนี่ยครับว่าเนี่ยคือกันแดดคือใช้ดีไม่ drop แล้วก็ไม่แสบตานะแล้วก็ที่สำคัญคือราคามันก็ถูกอ่ะเหมาะกับการไปเที่ยวแล้วก็หาซื้อง่ายด้วย
คนผิวแห้งอ่ะมันเลือกง่ายมากเลยทุกคนเลือกที่แบบเนื้อมีความสบายผิวทำให้ผิวมันมีความชุ่มชื้นแล้วแต่งหน้าต่อได้สวยไม่ทำให้ผิวสีเปลี่ยนบอกรอยเทาและที่สำคัญก็คือต้องไม่แสบตาและไม่เป็นก้อนระหว่างวันด้วยนะคะนี่คือคุณสมบัติทั้งหมดที่เจ๊จะเลือกนะจ๊ะซึ่งตัวแรกก็คือของซูเปอร์มัมตัวนี้เพราะว่ามันฉ่ำที่สุดแล้วก็ทำให้ผิวสวยที่สุดหลังจากลงแล้วนะคะทุกคน
อือฮึ อืม
คือเป็นกันแดดที่สามารถใช้เป็นเหมือน makeup base เหรอเออเป็น makeup base ที่ทำให้ผิวมันชุ่มขึ้นแล้วเครื่องสำอางเกาะผิวได้สำหรับตัวเจ๊นะอันนี้ก็เลยมาอันดับหนึ่งนะอันดับสองก็คือถ้าเป็นเมื่อก่อนนี้อาจจะได้เป็นของ
อืม
MizuMi ตัวนี้เพราะมันใช้ง่ายแต่ว่าพอมี Skin Two ตัวนี้ออกมา Skin Two ตัวนี้เจรู้สึกว่า Skin Two ก็ใช้ง่ายเหมือนกันและที่สำคัญเลยก็คือมันมีความฉ่ำอย่างอย่างที่บอกเจผิวแห้งเนาะเจก็อยากให้ลงปุ๊บทำให้ผิวมันมีความเหมือนมีน้ำบนผิวทำให้ผิวดูสุขภาพดีซึ่ง Skin Two ให้ได้นะคะที่สำคัญคือมันเซ็ตตัวเร็วกว่าของ MizuMi ตัวนี้อ่ะอันสุดท้ายก็คือ
อืม อันดับสาม
กลับมาซบอกของ Her Highness อยู่ดีนะคะทุกคนเพราะว่า
อ๋อ
Her Highness มันนางแพงแหละอะแต่ว่านางดีคุ้มกับราคาของนางนะคะอ่ะและนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะจ๊ะรีวิวเครื่องสำอางเอ้ยรีวิวกันแดดแบรนด์ไทยทั้งหมดเจ็ดตัวนะคะทุกคนอาจจะมีตกหล่นไปบ้างเดี๋ยวถ้ายังไงก็มีซีซั่นสองใครที่อยากให้ทำตัวอื่นอีกก็คอมเมนต์มาได้เหมือนกันนะจ๊ะเพราะว่ามันเยอะมากบางทีเราก็ตามไม่ทัน
ใช่แล้วอย่างล่าสุดเราไปวัตสันใช่ป่ะมันมีแบรนด์ใหม่แบบผุดออกมาแบบปุ๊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 บอะไรเงี้ย
อ่ะ นั่นกันแดดหรือสิว <laughs> นั่นแหละทุกคน
<laughs> แต่เยอะจริงเยอะจริงเยอะเยอะ
คอมเมนต์กันมาได้ว่าอยากให้ทำตัวไหนต่อนะจ๊ะแต่ถ้าเกิดว่าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์กด
อืม
subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกันเข้าไว้ใน YouTube หรือถ้าดูใน Facebook อะไลค์คอมเมนต์แชร์ให้นิดนึงอะก็จะทำให้เจ๊กับพี่ตั้มโอ้มีแรงใจที่ทำต่อมีตังค์ที่จะไปซื้อเออขอเอามาทำให้นะคะทุกคนค่ะ อ่ะคลิปนี้ขอลาไปก่อนกับขอบคุณในแบบที่มาร่วมรีวิวครั้งนี้นะจ๊ะ
อย่าลืมจ่ายค่าตัวด้วยนะ
<laughs> น่าจ่ายเป็นศรีจันทร์ให้หลอดหนึ่งไปแล้วไปเลย
โอ้โหหลอดละร้อยห้าสิบเก้าถูกมากหลอดแค่เนี้ยร้อยห้าเก้าถูกมาก โอ้โห
สิบห้า มิลลิลิตร ได้สิบห้าวัน
โอ้โห นี่เขาเต็มที่นี่หกห้าหกวันเอง
ไปแล้วทุกคน สวัสดีจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ